สวัสดีครับ APRacingshop พิษณุโลกนะครับ วันนี้ผมจะมาส่งงาน 1.9 ครับ งบ 70,000 บาทมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะมีเทอร์โบฝาหน้า 3,000 ครับ งาน SKS Turbo นะครับผม แล้วก็หัวฉีดตรงรุ่น 1.9 ครับ แคมไอเสียของ NS 1000 ครับ ชุดแก้วาล์ว ATP แล้วก็มีระบบน้ำมันครับ คลัตช์ BRC ชุดท่อแทนท่อยางอินเตอร์เดิมครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งกันว่าจะวิ่งเป็นยังไงนะครับผม
Run.
Surprise, motherfucker.
เดี๋ยวลองให้เจ้าของเขาลองเองนะครับ ก็คือคันนี้เจ้าของตั้งงบมา 70,000 บาทให้ทางร้านจัดอะไหล่ให้ทั้งชุดเลยนะครับ ก็คือเราได้จัดอะไหล่ก็จะมีเทอร์โบฝาหน้า 3,000 งานสีโกสักนะครับ SKS แล้วก็มีหัวฉีดตรงรุ่น 1.9 มีคลัตช์ BRC 16 ก้อน มีชุดท่อแทนท่ออินเตอร์เดิมชุดนะครับ แล้วก็ระบบน้ำมันครับผม เดี๋ยวมาให้เจ้าของเขาลองขับกันดูครับ คันนี้ควบคุมเครื่องยนต์ด้วยกล่องหลักเดิม 1.9 นะครับ Remap ไฟล์ Stand เป็นไงบ้างครับพี่ถูกใจไหม
โอ้โห ถูกใจครับ ดีกว่าเก่าหลายเท่าเลย
ขับง่ายแล้วพี่
ถูกใจถูกใจ ขับง่ายครับ นิ่ม ขับสบาย
By APRacingshop ครับผม ถูกใจนะครับผม
ครับถูกใจครับ